ตอนนี้เปิดไลฟ์ไปแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีใครเข้ามา มันยังไม่แจ้งเตือนแน่เลย เดี๋ยวหาที่นั่งคุยดีกว่า แบบนี้เหรอ
เข้าทางไหน
สวัสดีครับ เข้าไปที่หน้าช่อง อ๋อ มีกดขอได้ไหม หรือว่า สวัสดีครับ มีน้องๆเข้ามาแล้ว นะครับ วันนี้มาคุยกัน สวัสดีครับ เดี๋ยวลองหามุมก่อนนะ ได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอครับ โอ้ ทุกคน ไม่ได้ดูพี่นานเลย เดี๋ยวทุกคนขอแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ มันต้องแอด เอาชื่อมาแอดได้ไหมครับ ชื่อช่อง เดี๋ยวนี้จะมีเพื่อนมาคุยด้วยนะ เอ้า ส่งคำเชิญเหรอ อ๋อเนี่ยเขาให้ส่งคำเชิญอ่ะ
อ๋อ
นี่ใช่ไหม เขาให้ส่งคำเชิญ แล้วเราต้องส่งไปทางไหน เพิ่มเติมเหรอ AirDrop เหรอ
อืม
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วยอืม
ไปทางไหนได้บ้าง
คัดลอกลิงก์
คัดลอกลิงก์ แล้วก็
เฟซ เฟซบุ๊กก็ไม่ได้เป็นใช่ไหม
ส่งให้แม่ไก่ได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ส่งให้ วันนี้ก็ จะทดสอบระบบนิดนึงนะครับ วันนี้เราก็มาไลฟ์ คุยกันเนาะ อยากดูชาบูวัดดวงอีกครับ น่าทำนะ ทำพรุ่งนี้เลยดีไหมเนี่ย ชาบูวัดดวง แต่ทีมงานตอนนี้เหลือ3คนอ่ะ ชาบูวัดดวงอ่ะ วันนี้มาคุยกันนะ เดี๋ยวพี่นุชจะลองระบบไปด้วยนะครับ คือตอนนี้ YouTube อ่ะเขามีตะกร้าให้กดเนาะ มีของมาส่ง เอกสารครับ ครับ แป๊บนึงครับ โอเคครับ วางไว้แล้ว กดมาแล้วเหรอ มันมีแจ้งเตือนตรงไหนไหมเนี่ย
ลองระบบสุดๆเนี่ย
ไหน เรายังไม่รู้เรื่องเลยเนาะ แล้วกด
ขึ้นไหมในนี้ไม่ขึ้นอ่ะ
มันต้อง
อ๋อนี่ไงนี่ไงเข้าร่วม
เข้าร่วม เรามาแล้วใช่ไหม นี่ไง แล้วก็เพิ่ม
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมีสาวมาคุยด้วยนะครับ เพิ่มเลยนะ
ค่ะ
โอ้ยผู้ติดตาม 200,000 กว่าเหรอ วันนี้เดี๋ยวจะมีคนมาคุยด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาแล้ว ทำไมได้ยินแต่เสียงอ่ะ มีน้องบอกค้างอ่ะ ในนั้นขึ้น2เหรอ อ่ะ ทำไมของพี่นุเห็นจอเดียวอ่ะ เอา ที่นี่ไม่ขึ้นอ่ะ